ได้ดี
โอ้ ว้าว ว้าวลอยมาอีกแล้ว ว้าวมันเหมือน
มา
ไม่วันนี้ไม่มีงานวันนี้ไม่มีงาน
คุ้นเคยจังเลยเหมือนแบบ
5 4 3ไปเลยเด้อ
จ้า
พี่โอ๊ตค่ะ
จ้า
อ่ะ
เป็นไงคะช่วงนี้โดนกระแสอะไรบ้างเรา
ไม่มีอะไรเราจะไม่ถามแล้วรางวัลอะไรแบบ
โอ้ยรางวัล
ได้
มาเจอกันแล้ว
รางวัลอะไรก่อนตอนเนี้ย
ได้รางวัลอะไร
โอ้โห เอาตะเขินไม่กล้าพูดเลย
เข้าเรื่องเลยก็ได้
ครับเขาเรื่องเลยเหรอ
เอารางวัลก่อนก็ได้ได้รางวัลอะไรวันนี้
ใจร้ายรางวัล Best Male Artist ครับขอบคุณมากๆครับยินดีมากๆครับที่
นี่ ได้จากเพลงอะไรหรือว่าผลงานชิ้นไหนฮะ
ได้น่าจะผลงานที่ผ่านๆมานะครับ
เออ
ก็เป็นน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละฮะ ครับ
เอ้ยแต่เหมือนเราปล่อยเพลงมาก็ติดหูหมด กันนะ
ใช่ครับตอนนี้ก็เป็นศิลปินอิสระแล้วก็ทำเองทั้งหมดทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นแบบซิงเกิลปกซิงเกิล
อ่าฮะ
มิวสิกวิดีโอหรืออะไรก็ตามก็ทำเองหมดเลย
ทุกขั้นตอน
เรียกว่าลงทุนเอง
ใช่ ลงทุนเองมีสปอนเซอร์ใจดีครับ
อืม
พี่ๆดรจิวก็ช่วยดูแลกันด้วย
ถือว่าลงตัวไหมฮะพอออกมาทำเองอย่างงี้พี่โอ๊ต
อืม ก็เอาทำเอง
มันก็ยังไม่ได้ผลเท่าที่เราต้องการแต่ว่ามันเพิ่งเริ่มต้นนะครับเราไม่ใช่ค่ายเพลงด้วยเราเป็นแค่ศิลปินอิสระที่มี
เออ
channel YouTube ตัวเองก็ทำทุกอย่างให้อยู่ใน channel ตัวเองทั้งหมด
มันต้องแบกความเสี่ยงไงไหมคะแบบด้วยเงินตัวเอง
ไม่แบกเลยครับแบกแต่ความสุขครับเพราะว่ามีความสุขมากๆเพราะว่าก็เป็นงานที่เราอยากทำแล้วก็เราก็ตั้งใจด้วย
อืม
แต่เหมือนมันก็สำหรับพี่โอ๊ตมันคืออยากคาดหวังมากกว่านี้
ไม่ได้คาดหวังมากกว่านี้แต่ว่าเงินสปอนเซอร์ที่เขาจ่ายมาเราก็อยากให้มันเป็นแบบ10 ล้านวิวต่างๆเขาก็จะได้สนับสนุนเราต่อไปก็ว่ากันไปแต่ว่ามันค่อยๆเริ่มได้ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ซีเรียสแต่ว่า
เออ
happy ที่งานมันเสร็จออกมาแล้วก็เราชอบ
อือหือ อืมมีความสุข
เพราะ MV ด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่ต่ำนิดนึงพี่โอตัวเตี้ยครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณพี่ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่เห็นคอเนาะ
อ่ะ MV
เออ
เพราะ MV ด้วยหรือเปล่าคะ
ล่าสุดก็พูดถึงเยอะเหมือนกัน
จ้า MV ล่าสุดก็ 80 ครับจริงๆแล้วคือผมชอบเพลง Last Christmas มากก็บอกอุ้มกับว่าอยากได้แบบ Last Christmas เป็นแบบเพลงตัวเองอะไรเงี้ยก็เหมือนประมาณว่าเหมือนล้อเลียน Last Christmas เหมือนกันก็ใส่วิกผมแบบจอร์จไมเคิลต่างๆดีสนุกมากคนก็
อืม เออ เออ
คือชอบที่ทำอะไรแล้วคนด่าเยอะๆครับสนุกดีคนก็ด่าแบบพี่โอ๊ตขอเหอะมึงผมทรงนี้อะไรเงี้ยโอ้ยเนี่ยยิ่งชอบเลยอ่ะ
เออ อย่า ขอให้อย่าทำ
อย่าไม่เอาอีกนะอะไรเงี้ยโอ้ยเนี่ยยิ่งชอบยิ่งใส่อีก
คือใน
เออ
ชีวิตประจำวันมันเป็นไปไม่ได้ก็เลยไปอยู่ใน
มันเหลือแค่นั้นจริงๆคือผมถ้ามันถอดวิกออกมันก็คือจะเป็นแบบอ่ะน้องไม่อยู่แล้วน้องกับอุ้ยพี่บูลลี่ผมปะเนี่ยพี่โอ้โหล้อแรงมากๆเนี่ยเราบูลลี่เนี่ย
โถ เนี่ย เออ เราบูลลี่ตัวเองหรือเปล่าพี่โอ๊ต พี่โอ๊ตแต่ว่านางเอก
จ้ะ
MV เป็นไงอะฮะ
เออ
ก็คือจริงๆคุณแพทเนี่ยนางเอก MV ไม่ได้แค่เพลงเดียว
ค่ะ
คือผมทำ music series แบบ3เพลงแล้วก็คุณแพทก็จะเป็นนางเอกหมดเลย
สามเพลงเลยเป็นราคาเหมาแหละ
3 เพลงเลยใช่ อันนี้รู้ได้ยังไงเนี่ย
แล้ว
ไม่ได้พูดนะ
เป็นแขกดรจิว
อันนี้แล้วแต่นะ
จ่ายยังไงจ่ายยังไงก่อนจ่ายยังไงก่อน
เอาก็เหมาไง
อ่าเลือกเองหรือสปอนเซอร์เลือก
เหมารวมไป เลือกก็คือเลือกเองคือผมบอกคุณแพทว่าอยากจะคุยกับทางพี่ๆดรจิวด้วยว่าเฮ้ยจริงๆเราทำงานด้วยกันสักพักแล้วแล้วก็พออยากมีเพลงเนี่ยแล้วก็พอคิดถึงแพทมันร่วมงานด้วยกันอยู่แล้วแล้วก็
อืม
แพทเองก็ไม่ได้เล่น MV นานแล้วก็เอ้ย
อืม เอาหน่อย
เหมาะสมดีเอามาเล่น MV ครับ
มีคนแซวบอกว่าพอพี่โอ๊ตชอบใครก็ต้องเอามาเป็นนางเอก
อืม
คิดไปเอง
เออ
แต่ว่า
คิดไปเอง
ปู ไปยาเอย
ชาวเน็ตคิดไปเอง
ใบเฟิร์น
โอ
เอยใบ้เฟิร์นเอย
เอย มาแพทอีก
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย คือส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ใกล้ชิดมากกว่าแล้วก็เราก็อย่างตอนน้องเจนเลือกมาก็เพราะเราทำรายการ
อ๋อ
BNK ด้วยกัน
อ่าอ่าอ่า
อะไรแบบนี้คือจะส่วนใหญ่จะเป็นคนใกล้ชิดแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย
ไปร่วมงาน
เรือล่มในหนอง
เออ
ก็เพื่อนกัน
แล้วตัวพี่โอ๊ตรู้สึกไงบ้างคนมองแบบว่ามีความชอบส่วนตัวก็เลยเอาเขามาเล่น MV อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็รู้สึกดีนะก็แสดงว่าเขาก็เห็นว่าเราก็มีความใช้อำนาจในการเลือก <laughs> ก็มันก็ตังเราไงก็อ่ะคนที่มาด่าก็อย่าไปด่าเลยตังผม
เออ อ่ะแล้วตอนนี้แม่แพทเขามีเปิด
จ้ะ
เปิดตัวหนุ่มคนใหม่เป็นยังไงคะ
ตัวไปแล้วเป็นไง
โอ้นี่มารอเรื่องนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
บ้าจังเลย
อ่า
ไม่รู้ตัวมาก่อนเลย
จริงๆรู้มาก่อนที่เขาจะเปิดตัวไหม
ไม่รู้ครับไม่รู้
รู้พร้อม
รู้พร้อมๆพี่ๆเลย
คนช็อกไหมคะ
เรื่องความรักของเขาก็ไม่ได้แบบมีมา
ก็คือ พูดคุย
จริงๆผมมาให้เกียรติกันในฐานะเพื่อนร่วมงานมากๆว่าผมจะไม่เคยคุยเรื่องส่วนตัวเลย
อืม
คือเอาจริงๆแล้วโอ๊ตกับแพทเนี่ยเป็นคู่จิ้นที่ให้เกียรติกันมากไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์ในทุกๆครั้งแล้วก็ งานต่างๆถ้าไม่ใช่ ด่วนแบบมากๆหรือต้องโทรไปขอร้องจริงอ่ะผมจะไม่พยายามโทรเอง
อืม
ผมจะคุยผ่านเลขาตลอดเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากให้เกียรติคุณแพทแล้วก็
ครับ
มันจะดูไม่น่ารักด้วยถ้าแบบบางทีเรา คือผมเป็นคนพูดตรงเวลาผมดีลงานหรืออะไรเงี้ยผมจะแบบไม่อยากจะให้คำพูดของเราไปกระทบความรู้สึกคนอื่น
อ่ะ เออเออแล้วพอเขาเปิดตัวไปอย่างเงี้ยมีแซวมีถามอย่างเงี้ยไหม
เมื่อวานเพิ่งจัดจันช็อกโลกด้วยกันก็ยังแซวในรายการอยู่เลยว่ายินดีด้วยเอ้ยผมยินดีจริงๆนะแบบเดี๋ยวคนจะหาว่าแบบโอ้พี่โอ๊ตอกหักนะนี่โอ้
เออ เออ
คิดไปเองชาวเน็ตนะ
เออ
คือผมยินดีจริงๆคือผมรู้สึกว่าผมมาก็ดูแลแพทมาสักระยะหนึ่งแล้วก็เอ็นดูเลสซิ่งด้วย
อืม
พอมีคนที่มาดูแลที่เขาที่แพท คือพอแพทพูดถึงแล้วแพทแบบ
มีความสุข happy
มีความสุขเนี่ยโอ้ยผมดีใจนะผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เห็นแบบ
เออ
ต้องเรียกว่าน้องถูกไหม
เออ
น้องหรือว่าเพื่อนร่วมงานที่เราอย่างเงี้ยเราเฮ้ยมีความสุขไปด้วย
เออ เอ๊ะแต่ขอเอ๊ะนิดนึงนะคะ
จ้ะ
ดูแลนี่คือดูแลยังไงคะช่วงที่ผ่านมา
ดูแลในรายการเลยผมไม่เคยเจอกับแพทนอกเหนือจากเวลางานเลยแม้แต่ครั้งเดียวไม่มีแล้วก็ไม่ได้คุยกันในเรื่องชู้สาวด้วย
ครับ
อย่าง
เออ
อายุที่ต่างกัน
วันนั้นที่เขา ประกาศว่าเขาคบแฟนนี่ตกใจหรือช็อกยัง
จ๋า
อืม
ไงไหมคะ
ไม่ได้ตกใจมั้งผมตกใจทำไมมันไม่ใช่เรื่องของผม
เออ
คือ
แต่มี
มันเรื่องส่วนตัวครับผมว่าจริงๆแล้วนะพี่ๆตกใจมากกว่าผมอีก
แต่หน้าเราออกมาเลย ใจกัน
ผมไม่ได้ตกใจเลยเพราะผมเฉยๆ
มีไลน์ไปถามก่อนไหมบอกไม่มีข่าวอะไรไม่มี
ไม่มีไลน์ครับ ผมไม่
ไม่มีอะไรส่วน
ไลน์ส่วนตัวอยู่แล้ว
ก็คือเพิ่งได้มีโอกาสยินดีเมื่อวานนี้ที่พูดถึงความรู้สึก
เพิ่งจะ
ตั้งแต่มีข่าวอ่ะก็คือวันนั้นเมื่อวานเป็นวันแรกที่ได้เจอกัน
ที่ได้เจอกัน
เออ
และเพิ่งได้แซวกัน
หลังจากที่มีข่าว
ในตัวของแพทเองเขาโดนกระทบเรื่องเหมือนแบบว่าคนมองว่าเด็กมันเด็กกว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
10 ปีอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆนะชาวเน็ตเรื่องของเขา
เออ
เราอย่าไปยุ่งเรื่องของเขาเขาจะคบเด็กกว่าอีก20 ปีมันก็เรื่องของเขามันเป็นความสุขของเขาฉะนั้นคนที่มีความสุขคนมีความรักทุกคนควรจะร่วมยินดีควรจะให้เกียรติเขาคือให้เกียรติแพทด้วยให้เกียรติคนอื่นบุคคลที่3ด้วย
ดี
เหมือนพี่โอ๊ตก็เห็น
แสดงว่า
feedback ที่มันกระทบกลับมาถึงเรา
ทำไมตาแข็ง
ผมเหรอ ไม่คือ คือผมกำลังงงคำถามคือ
คำถามคือไอ้ที่เราไปน้อยใจในทวิตเตอร์อ่ะ
บอกว่าโล่งใจโล่ง
ไม่ได้น้อยใจไม่ได้โกรธ
อ๋อโกรธ
บอกเลยว่าโกรธ
เออ
มันยังไง
อ่ะ
เป็นเราโกรธไหมอยู่ดีๆก็อยู่เฉยๆเอ้าด่ากูเฉย กูทำอะไรเนี่ยเขาเปิดตัวเขามีความสุข
วิญญาณพี่ม้าสวมสิงสิ
มึงก็ไปยิงพลุหน้าบ้านเขาสิ
เออโอ้โห
มึงเอาขี้มาเคลี้ยงหน้าบ้านกูทำไมล่ะ
เออ
ถูกไหม
เราคือเรา
คือเอาจริงป่ะผมโกรธแต่ว่าพอมันผ่านเวลามันก็
ก็ใจเย็นลง
เฉยๆ แต่ว่าคือบางอันมันก็เกินไปบาง
อืม
อันที่แบบว่าด่าถึงพ่อถึงแม่หรือว่าด่าถึงครอบครัวเราอ่ะอันเนี้ยผมอ่ะไม่โอเค
มีอันไหนที่พี่โอ๊ตอ่านแล้วเราแบบว่าพีคสุดๆแล้วเราต้องเข้าไป
อย่างอันนั้นที่
เกลียดทั้งแม่ทั้งลูกเลย
ตอบ เนาะมาด่าแม่เราด้วย
อะไรแบบ ด่าแม่ผมด้วยเพราะว่าแม่ไปออกรายการตีท้ายครัวแล้วก็มาเหมาว่าแม่เราไม่ชอบแพทอุ้ยผมบอกเลยว่าไม่มีใครไม่ชอบแพทเลยแพทเป็นคนดีมากๆพี่ป๊อปด้วยคือเราอำกันในรายการสนุกมากแต่ว่าไม่มีแบบเฮ้ยโกรธอะไรกันอะไรแบบนี้
อืมตีให้
เขาได้มาขอโทษด้วยใช่ไหมเขาได้มาขอโทษนะคนนั้นน่ะ
เหมือน
ที่พอเราได้เอาขึ้นมาแล้ว
คนที่เราไปแชร์
ไม่ต้องพูดถึงดีกว่าเสียเวลา
ตอนนี้จัดการเขาไงครับบล็อกไปแล้ว
ไม่จัดการไม่บล็อกไม่บล็อกทำไมบล็อกก็เดี๋ยวทำ account ใหม่มาด่าอีก
เออ
เสียเวลาแต่ว่าอย่าให้มันคือด่าได้โอ๊ต ปราโมทย์นี่เป็นถังขยะในวงการอยู่แล้ว ไปจริงๆจริงๆคือสังเกตเดี๋ยวเวลามีอะไรนะนี่ขนาดเรื่องที่ทุกคนควรจะยินดีกับแพทนะ
เออ
กูยังโดนด่าเลยอันนี้มันคือ
เออ
ไม่ธรรมดานะ ฉะนั้นเนี่ย
จริงๆมันมีมาเยอะไหมคะที่มา
เยอะมากครับเยอะมากด่าจนแล้วก็ด่าผ่านไปเรื่องอื่น จนมันเละเทะตุ้มเปะไปหมดต้องสบายมากสนุกมาก
มี direct ไหมคะพี่โอ๊ต
แต่ไม่มีไล่บล็อกอะไรอย่างงี้
ไม่ผมไม่บล็อกเอาเลยฮะสบาย
มี direct มาไหมคะ นอกเหนือจากในทวิตมี
ไม่ถ้า direct มาก็จะด่ากลับไป
อ๋อ
สู้
พี่โอ๊ตแต่พอมันเยอะมากแล้วเรามีวิธีการจัดการยังไงบ้างคะเพราะถ้ามันเยอะ
หรือว่า
เล่นเกมครับอยู่บ้านก็เล่น
มากกว่านี้
ก็คือปล่อยผ่านไปเลย
เกม ก็เปิดเกมเล่นตอนนี้โหลดเกมใหม่สนุกมากๆไม่
น้องเขาน่าจะหมายความว่าพี่โอ๊ตจัดการกับคนที่เข้ามาด่าเรายังไง
ใช่
จัดการยังไงครับไม่เคยจัดการเลย
ปล่อยไปเลย
ด่าได้ด่าโอ๊ต ปราโมทย์ได้ด่าเลยแต่อย่าด่าแม่โอ๊ตปราโมทย์
อย่าลามปาม
คือแม่โอ๊ต ปราโมทย์โอ๊ต ปราโมทย์รักแม่มากๆฉะนั้นอย่าด่าโอ๊ต ปราโมทย์อย่าด่าแม่โอ๊ต
ถ้ามันลาม
ปราโมทย์
โอ้
ถ้าด่าแม่โอ๊ต ปราโมทย์ก็คืออย่าคิดว่าโอ๊ต ปราโมทย์ใจร้ายฉะนั้นก็อย่าให้มันเกินไป
ครับ
เออจริงๆว่าแต่ว่าที่ผ่านมาพี่โอ๊ตต้องแบกรับพวกกระแสที่คนอื่นจะมาเข้ามาหาเรา
เอาเป็นว่าทุกคนไม่ใช่โอ๊ต ปราโมทย์ไม่รู้หรอก
อืม
เออ
ว่าเวลามีอะไรแล้วก็คิดอะไรไม่ออกก็คือมาด่าโอ๊ต ปราโมทย์เนี่ย
เออ
โอ๊ต ปราโมทย์รู้สึกยังไงบ้าง get ไหมเนี่ยขนาดเราคุยกันอยู่เรื่องเนี้ยว่าเราควรจะร่วมยินดีกับแพท
อืม
ยังโดนด่าเลยงงปะ งงเนาะ เห็นน้องเนี่ยตั้งใจฟังมากเลยแบบ ไม่ได้เลคเชอร์นะลูกนะ
เออพี่โอ๊ตที่ผ่านมา
ขา
มันเครียดหรือยังไงไหมคะน้อยใจ
เอ้ยมันก็สนุกดีครับก็นี่ไงวันนี้ทำให้เราได้เจอกันเป็นเรื่องราวดีๆ
อ่า
เห็นไหมครับ very good
ยังไม่มี
อยากเจอจริงๆเหรอคะ อยากเจอพวกเราจริงๆเหรอคะ
อยากคือไม่ใช่ไม่อยากเจอแล้วก็อยากเจอคือมันเจอที่อื่นก็ได้
เออ
ไม่ต้องเจอ
ไม่ใช่เจอกันแล้วก็
สถานการณ์แบบนี้
ร้อยไมล์อย่างงี้ ต่างๆ
ยังไม่มีโอกาสได้เจอ
น้องคนนั้น
คนใหม่น้องของ
ไม่ได้เจอแล้วมันก็ไม่มีโอกาสไปเจอเพราะว่าผมเจอแพทก็เฉพาะเวลางาน
เมื่อวาน
เออ
แต่ถ้าเขาจะมาทำงานก็ไม่ผมก็ไม่เป็นไร
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีถ่ายรายการด้วยกันอยู่ปกติ
มีครับมีพาซิ่งก็ยังมีอยู่
เออ
ยังเหลืออีกตั้ง โอ้ 8-9 EP ที่เรายังไม่ได้ถ่าย
เออ ต้องให้พี่ชายคนนี้ช่วยสกรีนไหมคะต้องพามาดูไหมจับ
ผมว่าจริงๆแล้วแพทโตแล้ว แล้วก็อายุก็ไม่ได้น้อยแล้วอายุก็ไล่กับเราเด็กกว่าเราไม่กี่ปีฉะนั้นผมคิดว่าเขาก็มีประสบการณ์ในการเลือกฉะนั้นไม่ต้องไปตัดสินแทนเขาว่า
อืม
ใครดีหรือไม่ดีคนที่เขามีความสุขเราก็จะต้องร่วมยินดีด้วย
อ่า
เราแนะนำอะไรยังไงบ้างคะพี่แนะนำอะไรยังไง
ไม่ว่าจะด้วย จ๋า แนะนำผมแนะนำไปว่าแพทก็คืออย่าพูดถึงกูเยอะ นะก็คือบอกแพทว่าแพทคือไม่ต้องพูดถึงกูบ้างก็ได้เพราะว่า
เออ
ชาวเน็ตก็คือรอด่ากูอยู่
เออ
นะ
กฐินรอ
ห่วงกันบ้าง
ค่ะเพราะอย่างล่าสุดที่แพทเขายังไงนะอ่ะอยู่
ที่แพทเขาบอกว่าเหมือนว่าเขาเคยคุยกับเราแล้วตกลงแล้วว่ามัน
จ๋า จ้ะ
เหมือนเขาเคยถามสถานะกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ไปต่อไม่ได้แล้วเขาก็เลยเปิดใจให้คนใหม่
คือเราคุยกันผมว่าเราเป็นการคุยแบบคุยเล่นมากกว่าหยอกเอินกันมากกว่าฉะนั้นแบบว่าอย่าไปคือเริ่มต้นตั้งแต่ต้นเนี่ยโอ๊ต
อ๋อ
ปราโมทย์ให้เกียรติแพทเสมอแล้วก็ให้เกียรติทุกคนที่มีส่วนร่วมกับเรื่องนี้ฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ผมมองว่ามันเริ่มต้นด้วยดีแล้วมันก็แบบเนี้ยแล้วเขามีชีวิตที่ดีขึ้นเขามีคนที่ดูแลที่ดี เราจะต้องยินดีใช่
ยินดี แต่ว่าบางทีน้องก็อาจจะคิด ไปเกินหรือเปล่าอาจจะคิดน้อง
เคยหวั่นไหวบ้างไหมคะ
ผมเหรอ
อาจจะ เออน้องอาจจะคิดจริงแต่ว่าโอ๊ตคิดว่าน้องเล่น
ไม่ แพทหรือผม
แพทยอมรับว่ามีใจ
แพท
ไม่รู้
ด้วย
ผมไม่รู้พี่ต้องไปถามแพทเองแต่บอกแพทว่าไม่ต้องพูดถึงผมเยอะ
เออ
ก็คือกลัวโดนด่า
เออ
แต่ว่าเราถามว่าผมคือผมบอกกับแพทเสมอว่าเฮ้ย ในรายการที่คนเห็นโอ๊ต ปราโมทย์เปนั่นนี่นู่นอะไรต่างๆผมก็ไลน์ไปบอกแพทเลยว่าเฮ้ย ที่ให้เนี่ยไม่เคยหวังอะไรเลยนะอย่าคิดว่าเราแบบ ให้เพื่อจะมาหวังตัวหวังใจหวังอะไรอย่าไปคิดแบบนั้นคือให้เพราะว่ารักแล้วก็เอ็นดูทั้งตัวแพทแล้วก็เลสซิ่งด้วยซึ่งผมก็ดูแลทั้งคู่ดีมาตลอดแล้วก็หลังจากวันนี้เขาจะเปิดตัวหรือไม่เปิดตัวเขาจะมีคนคุยผมก็ยังอยู่ในสถานะเดิมแล้วก็คนมันเป็นพี่น้องกันมันเลิกกันไม่ได้อยู่แล้ว
อ่า
ผมก็ยังดูแลให้ดีที่สุดต่อไปในฐานะที่ผมเป็นทั้งพี่ชายแล้วก็เป็นลุงของเลสซิ่งด้วยครับ
อย่างเรื่องการทำรายการด้วยกันพอมันมีความจิ้นกันมาก่อนหน้านี้มันต้องเรื่องความสัมพันธ์
เออกลัวความจริงมันจะ
ผมว่ามันจิ้นต่อได้เพราะว่าตอนนี้คนก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าอ๋อโอเคเป็นพี่น้องกันจริงๆแล้วก็รักแล้วก็ดูแลกันผมว่ามันก็จิ้นในฐานะ ผมก็ยังไม่มีแฟนฉะนั้นก็ถูกไหมก็จิ้นต่อได้ไม่แปลกเลย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่โอ
ว้าว